ตัวนี้เป็นเวอร์เนียทองเหลืองนะครับ 100 ตัวนี้ 100 มิลค่ะ 10 เซน มันมีสองโหมดนะครับเอาด้านบนตัวนี้จะเป็นนิ้ว แล้วก็ด้านล่างจะเป็น measure ครับ น่าจะเป็นเซน ก็เนี่ยฮะ100 มิล 10 เซนนะครับ การใช้ก็ดันออกนะครับ แล้วก็กดเข้าตอนที่เราวัดก็ดึงเข้าอย่างเงี้ยฮะ สามารถใส่น้ำมันจักรหรือใส่น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ ให้มันลื่นๆ จริงๆวัดถ้าเราวัดหยาบๆไม่ละเอียดก็ใช้เป็นตัวนี้ได้ครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้าเกิดคนอ่านค่าเป็น นะฮะ แล้วก็วัดขนาดใหญ่ประมาณนี้ก็วัดได้ครับ นี่ครับ แต่มันจะไม่เหมือนกับที่เป็นอันนี้ นี่ครับ วัดได้วัดขนาดเหรียญ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้เป็นปลายเล็กครับ มันจะมีปลายหนา แต่ปลายหนาของเราหมด นะครับ นี่ฮะ